อ่ะชงเชียงหน่อยอ่ะเร็วชงเชียงหน่อยกรีดกรีดอ่ะกรีดหน่อยค่ะกรีดหน่อย อ้าวไหนเล่นอะไรนะเล่นอะไรไหนดูไหนดู มีปลาโลมาด้วย มีปลาโลมาด้วยเก่งจังเลยไหนไหนไหนหนูจับปลาได้ไหม จับเต่าได้ไหมน่ะ ไหนจับเต่าดูสิ จับเต่าดูสิได้ไหมเต่า มีเต่าไหมน่ะโอ้มีทะเลด้วยมีน้ำทะเลด้วยค่ะ มีน้ำทะเลด้วยนะ ไหน ไหนดูสิไหนดูสิ โอ้โห โอ้โห ไหนดูสิมีปลาด้วยมีปลามีเต่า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  เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ เต่าเอ้ยเต่าเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุบผุบโผโผมันทำหัวผุบผุบโผโผ ไหนไหนทะเลไหนทะเลอ่ะดูที่ทะเล จับปลาได้หรือยัง จับปลาได้หรือยังคะ จับปลาได้หรือปลาฉลาม โอ้ จับได้หรือยังปลาฉลาม ฉลามฉลามมีเต่าลอยมาด้วยมีเต่าด้วยไหนไหนปลา โอ้โหไหนปลา โอ้มีปลาด้วยไหนหนูจะเอาปลาตัวไหน เนยหอมจะปลาตัวไหนเนาะ จับได้หรือยังปลา จับได้หรือยังอันนี้เต่า เต่า เต่าเต่าโอ้เต่าลอยเต่าลอยน้ำเต่าลอยน้ำ สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวยอาจ้าสวยก่อน จ้าสวยจ้าสวย จ้าสวยก่อนจ้าสวยค่ะอุ้ยเก่งจังเลยไหนน้องเนยหอม ไหนน้องเนยหอมสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ อ่าไหนบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบายกล้องเลยยัง จุ๊บบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ โอ้ยไม่บ๊ายบายเลยอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยเก่งเก่งอ่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ยิ้มยิ้มหวานก่อนอ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนยิ้ม ยิ้ม ดูกล้องยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน เออยิ้มหวานยิ้มหวานไม่ยิ้มเลย